เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปกินจิ้มจุ่มกันนี่เป็นเมนู
แจ่วฮ้อน
นั่นแหละค่ะแจ่วฮ้อน ร้านอยู่ที่ตลาดบางรักบาซ่าข้างหลังโรบินสันนะคะ
นี่ครับนี่ครับ อืม
มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น food truck เป็นการขายกับข้าวแนวใหม่ วัยรุ่นกำลัง in trend เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูเขาทำกันแล้วเดี๋ยวเราจะได้สั่งกินแจ่วฮ้อนกัน อร่อยมาก เขาบอกมา
ไปเลยครับ นำไปเลย
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คนทำนะคะนี่นะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
เอา
ชื่ออะไรคะ เอาเขินค่ะ เอาเขินนิดนึงนะคะ อันนี้ เดี๋ยวมีอะไรแนะนำไหมคะ
ชุดเท่าไหร่
มีอะไรแนะนำไหมคะ
ถามว่าชุดเท่าไหร่
อ่ะทางนี้ดีกว่า อ่ะถามทางนี้ค่ะ มีอะไรแนะนำไหมคะ
มีแจ่วฮ้อนครับ ชุดธรรมดา ชุดซีฟู้ดนะครับ จะมีปลาปลาหมึก
ชุดเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่
กุ้งนะครับชุดธรรมดาชุดทะเลจะชุดละ200นะครับ ชุดธรรมดาจะมีชุดเนื้อทุกชุดนะครับ โอเคครับ
โอเค ทีนี้เราจะกินอะไรกัน
แจ่วฮ้อนชุดหนึ่ง
เอาแจ่วฮ้อนชุดหนึ่งคือเอาชุดที่ อร่อยที่สุด <laughs> เขาบอกว่าอร่อย อร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาสั่งกัน